วิเคราะห์บอลวันนี้ 12 กรกฎาคม 2567 สำหรับค่ำคืนนี้มีการแข่งขันที่น่าสนใจ 3 คู่ ในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก เริ่มกันที่คู่แรก กันเวย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของวอเตอร์ฟอร์ด วอเตอร์ฟอร์ดเป็นทีมอันดับ 3 ของตาราง และมีฟอร์มการเล่นนอกบ้านที่ยอดเยี่ยม โดยเก็บได้ถึง 17 คะแนนจาก 11 นัดที่ลงเล่นนอกบ้าน ซึ่งเป็นสถิติที่ดีเป็นอันดับ 2 ของลีก รองจากจ่าฝูงอย่างเชลบอลเท่านั้น นอกจากนี้วอเตอร์ฟอร์ดยังอยู่ในฟอร์มที่ดี โดยชนะมาถึง 3 ใน 4 นัดหลังสุด ส่วนทางด้านกันเวย์ยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 ของตาราง กลับมีฟอร์มการเล่นที่น่าเป็นห่วง โดยชนะแค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังสุด และแพ้ไปถึง 3 นัด แม้ว่ากันเวย์จะไม่แพ้ใครในบ้านมา 6 นัดติดต่อกัน แต่ด้วยฟอร์มที่ดีกว่าของวอเตอร์ฟอร์ดทำให้วอเตอร์ฟอร์ดมีโอกาสสูงที่ทีมเยือนจะบุกมาเอาชนะได้ อย่างไรก็ตาม ทั้งสองทีมต่างมีแนวรับที่แข็งแกร่ง โดยวอเตอร์ฟอร์ดมีสถิติไม่เสียประตูใน 2 เกมล่าสุด ขณะที่กันเวย์เสียเพียงแค่ประตูเดียวใน 6 เกมหลังสุดที่เล่นในบ้าน จึงคาดการผลการแข่งขันว่าวอเตอร์ฟอร์ดจะเอาชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 แต่ก่อนจะไปฟังข่าวถัดไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Baanfootball เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ คู่ถัดมาเป็นการแข่งขันระหว่างโบฮีเมียนกับสลิโก้โรเวอร์ ซึ่งเป็นการพบกันของทีมกลางตาราง โดยโบฮีเมียนอยู่เหนือโซนตกชั้นเพียงอันดับเดียว ส่วนสลิโก้โรเวอร์ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย มีคะแนนนำหน้าโบฮีเมียน 4 แต้ม แม้ว่าจะเล่นมากกว่า 2 เกม สลิโก้โรเวอร์อยู่ในฟอร์มที่ดีกว่า ชนะมาถึง 4 ใน 6 นัดหลังสุด ในขณะที่โบฮีเมียนไม่ชนะใครมา 5 นัดติดต่อกันในลีก และยังมีสถิติการเล่นในบ้านที่แย่ที่สุดในลีกอีกด้วย อย่างไรก็ตาม โบฮีเมียนมีแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง เสียประตูไปเพียง 24 ลูกเท่านั้น ส่วนสลิโก้โรเวอร์ทำประตูได้ 2 ครั้ง และชนะใน 4 เกมหลังสุด แต่พวกเขาเก็บคลีนชีทได้เพียงครั้งเดียวใน 6 เกมหลัง ด้วยฟอร์มที่ดีกว่าของสลิโก้โรเวอร์ทำให้มีโอกาสสูงที่พวกเขาจะบุกมาเอาชนะได้ โดยคาดการผลการแข่งขันว่าสลิโก้โรเวอร์จะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 2-1 และสำหรับคู่สุดท้าย ดันดาร์กจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของดร็อกเฮดายูไนเต็ดซึ่งเป็นการพบกันของ 2 ทีมท้ายตาราง โดยดร็อกเฮดาอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง มีเพียง 17 คะแนนจาก 23 เกม ส่วนดันดาร์กมีคะแนนมากกว่าเพียง 2 แต้มเท่านั้น แม้ว่าผลงานโดยรวมของทั้ง 2 ทีมจะไม่แตกต่างกันมากนัก แต่การได้เล่นในบ้านของดันดาร์กอาจเป็นปัจจัยสำคัญ เนื่องจากพวกเขาแพ้เพียง 3 นัดจากการเล่นในบ้าน 11 นัด และชนะมา 3 นัดจาก 6 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้าน ในขณะที่ดร็อกเฮดาเป็นทีมเดียวในลีกที่ยังไม่เคยชนะเกมเยือนเลยในฤดูกาลนี้ โดยแพ้ถึง 9 เกมจากการเล่นนอกบ้าน 12 นัด เกมนี้อาจไม่มีประตูมากนัก เนื่องจากดันดาร์กเป็นทีมที่ทำประตูได้น้อยที่สุดในลีก ซึ่งทำได้เพียง 13 ประตูจาก 23 เกม แต่พวกเขามีเกมรับที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะเมื่อเล่นในบ้าน และเก็บคลีนชีทได้ถึง 8 ครั้งจาก 11 เกมในบ้าน ดังนั้นจึงคาดการผลการแข่งขันในเกมนี้ว่า ดันดาร์กน่าจะเอาชนะได้ด้วยสกอร์ 1-0 ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Baanfootball ไว้ด้วยนะครับ เราพร้อมอัปเดตวงการลูกหนังให้ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนทุกวันก่อนใคร ทั้งตารางการแข่งขัน วิเคราะห์ก่อนเกม รายงานผลฟุตบอลทั้งลีกไทยและต่างประเทศทั่วโลก สวัสดีครับ